ถอดเลนนี่ดี
ไป
แพ้หน้าดำนะครับ ศึกชิงแชมป์
เขากิน
ศึกชิงแชมป์นะครับวันนี้ศึกชิงแชมป์โลก
ไอ้เหี้ยไม่เอาครีมอันนี้หว่าครีมไอ้ นี่หว่าโอ้ยมา เส้นครับกินสองอีกละ กินสองนะครับกินสองนะ
กินซอก ก็บ่ได้สนใจ
สองลาว
มาดูนะครับศึกชิงแชมป์โลกนะคู่นี้หลุดโลกนะครับคืนนี้
เดี๋ยวเขามาตายวันนี้
เขามาตายยังไง
ปาซา แท็กซี่ซิ่งนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริง
เขามาตายวันนี้
เข้ามาทำไม เพื่อ
เพื่ออะไร
นี่นะนี่นะโอเคนะ
เอ้าจะเป็นน้ำ
เพื่อนะ
ไป
สอง
มือทานมือทาน มือทานเตรียมพร้อมเด้อมือทาน
โอเคนะสองนะ
ชอบอยู่วะ
เอากินไม่เลยเขาจะเขาฮอดไฟ
โอเคเขาห้อยขึ้นกัน เขาตรงไหนเขาตรงไหนเดี๋ยวเราไอ้สองเขาอยู่นี่โอเคเขาไหน
เอาแต่เล่นแบบนี้ก็มีบอล มันโมเมน
นี่ครับปวดท้องมากแล้วฝอยทองเนี่ยอยู่เฮียยังเคียงเลย
มาดูนะครับศึกชิงแชมป์โลกนะครับ
ยังไงครับยังไงครับ หมากเกมนี้
โอ
จะเป็นยังไงครับหมากเกมนี้
้ โอ้ยอันนี้เล่นหมามาบอก
คุณพี่ยังไงครับเอ้า
เอากินสองหดผมไปตรงไหน
เมาบ่ยังนี่
จะดูภาพรีเพย์ไหมครับ
มามึงเอ้ย
เอายัง
ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
จะไม่ดูจะไม่ดูจะไม่ดูดีด้วย อันนี้ของใคร
ของผม
โอเค
จบไปแล้วไง
บอกแน่นอน
ชิงแชมป์เลยนี่
เอาฮอตไว้ก่อนดีกว่า
มือทานเตรียมพร้อมเด้อมือทาน
ผมก็ จะก็ไปฮุกเอาแม่งมือแดงเบิดยังบอกออกอยู่
ไปก่อนเอ้ยไม่ใช่
นั่น
บ่ได้
ฮอตดู
เอา
กิน
สามหมดแล้ว
เอา
ถูกต้องนะครับนั่นแหละ
สามหมดแล้วเอากินสามหมดแล้ว
อ้าว
เอา
ถูกต้องนะครับ
งงเลยครับ
เอากินสามหมดแล้ว
ก็ยังไง
แม่นว่ากินสามหมดแล้ว
เขาแพ้แล้วเขาแพ้แล้ว
แล้วผมเป็นยังไง
กินแป๊บ
เนาะ
ผมก็แพ้เลยครับ
ใครจะแพ้ครับตอนนี้
อ๋อ
ใครจะแพ้ครับ
กินสามแล้วเนาะเดินมากินนะวาย
มาเกมนี้ใครจะแพ้ครับ
วาย เดินมากินสามมัน
โอ้ดูกันได้เอ้ย
มาเกมนี้ใครแพ้ครับ
มันนี่มา
เอ้ยมึงถ่ายจริงว่ะบอก
มา เดินมา